แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที
ท่านผู้มีเกียรติ และชาวจังหวัดสงขลา
ไหนก็ไม่
ทุกท่าน
คุณค่า
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดการแสดง รอบปฐมทัศน์ของวงดุริยางค์สากล
เกิดบนกอง
ฟิลฮาร์โมนิกแห่งสงขลา
คอย
ในความรำลึกพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในวันนี้ ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ และขอขอบคุณ ผู้ร่วมสนับสนุน
เพียงนิด
สมทบทุนการดำเนินงานของมูลนิธิ และสมทบทุนในการจัดตั้งวงดนตรี ขอขอบคุณนักดนตรี นักร้อง ศิลปินรับเชิญ ศิลปินพื้นบ้าน ทุกท่านที่ได้มามีส่วนร่วมกันสร้างความสุขให้กับชาวสงขลา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ มีความรักในบทเพลงและเสียงดนตรีเช่นเดียวกับป๋า
ขอประธานกราบเรียนท่านประธาน
มากมาย
ได้ให้เกียรติในการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ
ให้คนไทยทั้ง
แก่ผู้ซึ่งให้การ
ทำดีตอบแทน
สนับสนุน ในการจัดกิจกรรมโดยลำดับ ดังต่อไปนี้
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่า
คุณสถาพร ฤกษ์พิบูล
ด้วยเลือดของบรรพชน
บริษัท ปตท.จำกัด
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย
มหาชน
จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ
คุณโกไสยเดชรุ่งเรือง
แผ่นดิน
มูลนิธิงานฉลองเมืองสงขลาสามร้อยปี
จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
คุณอุไรวรรณเอกพันธ์โรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์สงขลา
คุณค่า เป็นคน เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี
คุณดนัยธรจารุพฤกษ์พันธ์ห้างทองหยงเตียนสงขลาต่อด้วยคุณกิติ
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
เจน กำจรชัย ประธานองค์กรเราเปลี่ยนสงขลาเปลี่ยน
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด
คุณกิติ
แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
เจนกำจรชัย ประธานองค์กรเราเปลี่ยนสงขลาเปลี่ยนและต่อด้วยคุณฉัตรแก้วคชเสนี
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
กลุ่มในเครือฉัตรทอง Property
ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง
ต่อด้วยด็อกเตอร์ฉัตรชนกธรรมชาติ ประธานกรรมการ
อยากแค่ไหนก็อย่านายหนี
บริษัททัพธรรมชาติกรุ๊ปจำกัด
จงยึดถือความดีเหมือนมณี
ลำดับต่อไปคุณชัยวัฒน์เลาหะวิริยานนท์
ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
ลำดับต่อไปคุณณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
รับแทนโดยคุณสมปราดปราบสงครามปลัดจังหวัดภูเก็ต
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น
ลำดับต่อไป
ด้วยเลือดของบรรพชน
คุณดวงใจเรืองวรุณวัฒนาบริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพาราหนึ่งเก้าแปดสองจำกัด
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก
ลำดับต่อไปคุณถาวรเสนเนียมโรงเรียนนานาชาติบลูเบอรี่หาดใหญ่
สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที
ลำดับต่อไปคุณสุวิทย์คุณมาลี
จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
ตันรัตนากร บริษัทสงขลามารีนโปรดักต์จำกัด
เห็นค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี
ลำดับต่อไปคุณจุธาพรจำนง
เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี
ห้างหุ้นส่วนจำกัดคูขุดค้าวัสดุก่อสร้าง
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
ลำดับต่อไปคุณพรสันคุณภารดี
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต
สันติวรคุณ
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
ลำดับต่อไปคุณยุวพรปิติเจริญกิจ
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
ลำดับต่อไปคุณชนัทแจ่มจันทา
ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ
บริษัท ลูกปลาฟาร์มอิมพอร์ตเอ็กพอร์ตจำกัด
ชาติไทยเราต้องแหนห่วง
ลำดับต่อไปคุณระเบียบจิตเกื้อ
จะอยากแค่ไหนก็อย่านายหนี
อุปนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ
จงยึดถือความดีเหมือนมณี
ประจำจังหวัดสงขลา ลำดับต่อไปคุณรังสีรัตนปราการ
ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย
นายกภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม
บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
ลำดับต่อไปคุณรุ่งรัตน์ชัยจีระธิกุลบริษัท New เอ็น ซี
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น
Transhipping and Trading จำกัด
ด้วยเลือดของบรรพชน
ลำดับต่อไป
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย
คุณลิขิต กฤษเจริญ บริษัทโอเรียนเต็ลแคน
จึงควรระลึก
จำกัด
สำนึกไว้ในหัวใจ
ลำดับต่อไปคุณวัฒนา
บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่
อังสนากุล
ต้องกตัญญูกตเวที
โรงแรมยงดีหาดใหญ่ ลำดับต่อไปคุณวีรพจน์สุจริตธรรมกุล
จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
รับแทนโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุเมธ
คุณค่าของคนเท่ากัน
พีรวุฒิ ลำดับต่อไปคุณสิริวรรณพองเสริมสุข
หากเรานั้นเป็นคนดี
บริษัทอมรชัย
เกิดบนกองทอง
Property จำกัด
หรือเกิดบนกองธุลี
ลำดับต่อไปคุณสิริเรกวงอนุชิตเมธา
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
บริษัท ไฟสตาร์พลาสติก จำกัด ลำดับต่อไปคุณสมชัยจอมเกต
เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต
คูโบต้ามิตรแท้กรุ๊ป
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด
ลำดับต่อไปคุณอุบลวรรณเม่งช่วย
แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
กรรมการผู้จัดการ
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์
บริษัท Kingfisher Holding จำกัด
อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
สาขาสงขลา
ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องเห็นห่วง
ลำดับต่อไปคุณสิริอัญญาพรสุวรรณกุล คุณวรัญญาพรสุวรรณกุล
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี
บริษัทเอบิวอาร์ตอินดัสเทรียลจำกัด
จงยึดถือความดี
ลำดับต่อไปคุณพีรพลสาคริน
เหมือนมณี ประดับสวง
โรงแรม วีแอล หาดใหญ่
พื้นแผ่นดินไทย
ลำดับต่อไป
บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
คุณอเนก คุณอนงแซ่ตั้ง
ขอให้คนไทยทั้งปวง
บริษัทในเครือเบญจพรกรุ๊ป
ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
รับโดยคุณอนงแซ่ตั้ง ลำดับต่อไปคุณปัญญาคุณอัญชลีตันพานิช
ดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน
รัตนกุล บริษัทเอ พี เค Green Energy จำกัด
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย
ลำดับต่อไปคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์
จงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ
ลำดับต่อไปกลุ่มบริษัทท่าฉางอุตสาหกรรม
บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกต
รับโดยคุณวันธนาสาคีริน
เวท จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
ลำดับต่อไปคุณพิทักษ์กอเกียรติพิทักษ์ บริษัท
คุณค่าของคนเท่ากัน
ปัตตานี ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด
หากเรานั้นเป็นคนดี
ลำดับต่อไปคุณทิติปรียานุรักษ์
เกิดบนกองทอง
บริษัท
หรือเกิดบนกองธุลี
ปตท.สผ. เอเนอร์ยี ดีเวล็อปเมนต์จำกัด
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
ลำดับต่อไปคุณพิสนจันเส บริษัทก
เสียสละ
ฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ซื่อสัตย์และสุจริต
ลำดับต่อไปคุณเจษฎาจงไพบูลย์พัฒนะ
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดกายไกล
ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลราชยินดีหาดใหญ่
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์
ลำดับต่อไปครอบครัวคุณวรรณาคุณบัญญัติจันเสนะ
อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องเห็นห่วง
ประธานมูลนิธิ เรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติรับโดยคุณสุดารัตน์จันเสนะ ลำดับต่อไปคุณสิริพัฒน์
เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี
กรันกิติกร ไร่ปาล์มกรันกิติกร
จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง
ลำดับต่อไป ตัวแทนจากตระกูลพิทักษ์ธรรม
พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
ลำดับต่อไปพลตรีพัชระรัตกุล
ขอให้คนไทยทั้งปวง
บริษัทหาดทิพย์จำกัด มหาชน
ทำดีตอบแทนแผ่นดิน
ลำดับต่อไป ดอกเตอร์ฐานิยาพงศิริ
ดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
ด้วยเลือดของบรรพชน
ลำดับต่อไป
หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย
ดอกเตอร์การบุญสิริ สมาคมชาวสงขลาในกรุงเทพและ
จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ
ปริมณฑล ลำดับต่อไปพลเอกนินนาถ
บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวท
เบี้ยวไข่มุก มูลนิธิ รัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ี
ลำดับต่อไปพลเอกประดิษฐ์บุญเกิด
ชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ
มูลนิธิ พิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนด
ลำดับต่อไปพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี
นายกสมาคมชาวปักใต้
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย
ลำดับต่อไป คุณกิตติพงษ์ปัญญานุชิต
เสียสละ
บริษัทไทย
ซื่อสัตย์และสุจริต
รุ่งอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัด
สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
และ
บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์
คุณพดุงเดชลือปิยพานิช
อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง